ถ้าพูดถึงภาคการเกษตรคุณผู้ชมคะเรื่องของการให้เกษตรกรเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะว่าเป็นแนวนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลชุดนี้รวมไปถึงทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เพราะว่าถ้าเราไปดูในอดีตที่ผ่านมาก็จะพบนะคะว่าจะมีเรื่องของการแทรกแซงราคาการเข้าไปแทรกแซงกลไกตลาดส่งผลให้กลไกตลาดนั้นจะต้องถูกบิดเบือนจากนโยบายของภาครัฐแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนจากนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นั่นก็คือเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือในการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรนั่นเองค่ะรวมไปถึงการส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ด้วยและวันนี้นะคะคุณสุจิตรา กิจไพโรจน์ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็มีตัวอย่างของเกษตรกรที่เขาทำเกษตรอินทรีย์ได้ผลจริงและสามารถลดต้นทุนด้านการผลิตได้มากเลยทีเดียวจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานกันค่ะ
ปัจจุบันต้นทุนการปลูกข้าวอยู่ที่ไร่ละ 5,000-6,000 บาท แต่เมื่อเทียบกับราคาขายข้าวในปัจจุบันที่ตันละ 6,000-7,000 บาท ชาวนาก็แทบจะไม่เหลืออะไรเลย หากปรับเปลี่ยนการปลูกข้าวมาเป็นแบบเกษตรอินทรีย์จะทำให้ต้นทุนลดลง เหลือเพียงไร่ละ 2,000-3,000 บาทเท่านั้น วรวุฒิหนูทองเกษตรกรตำบลท่าวุ้ง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี จากวิศวกรหนุ่มหันกลับมาทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต เพราะเห็นว่าการทำเกษตรแบบใช้สารเคมีต้นทุนสูง 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อไร่ เมื่อหักลบกบหนี้แล้วแทบไม่ได้อะไรเลย หรือขาดทุนเพราะปัจจัยการผลิตราคาปรับเพิ่มขึ้นทุกปีวรวุฒิหันมาศึกษาเกษตรอินทรีย์แบบจริงจังและครบวงจร โดยเฉพาะการทำนาข้าว ซึ่งจะเน้นผลิตข้าวที่มีคุณภาพและเพื่อสุขภาพ เช่นข้าวหอมนิล ข้าวกล้องสินเหล็ก ข้าวสังหยด ข้าวเหนียวลืมผัว และข้าวไรเบอรี่ ซึ่งเมื่อปลูกแบบเกษตรอินทรีย์จะสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ เหลือเพียง 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อไร่ ซึ่งการปลูกข้าวแบบอินทรีย์อาจจะได้ผลผลิตไม่มากเหมือนกับการใช้สารเคมีแต่ข้าวอินทรีย์มีราคาสูงกว่า เช่น ข้าวพันธุ์ไรเบอรี่ ที่มีราคาสูงถึง 80,000 บาทต่อตัน และมีกฎเหล็ก 3 ข้อในการปลูก เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี คือต้องปลูกแบบระบบนาโยน หรือนาดำเท่านั้น ไม่ใช้ยาคุมหรือยาฆ่าหญ้า ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการผลิต และใช้สารชีวพันธุ์ น้ำส้มควันไม้ และสมุนไพรควบคุมโรคพืช
นะหนึ่งคือลดเมล็ดพันธุ์ สอง การใช้ปุ๋ยน้อยลง อันที่สามยาคุมยาฆ่าหญ้าไม่ต้องใช้นะก็คือหลังจากโยนไปเนี่ยข้าวเริ่มโตขึ้นมาแล้วก็คุมน้ำใช้น้ำคุม หญ้าก็จะไม่ขึ้นครับ น้อยมากต้นทุนไร่หนึ่งอยู่ประมาณสัก 2,000 ไม่เกิน 3,000 บาท แต่ถ้าเป็นนาหวานน้ำต้มเนี่ยเมื่อก่อนผมทำนาหวานน้ำต้มอยู่ ใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีเหมือนกับเกษตรกรทั่วๆไป ต้นทุนแพงมากไร่หนึ่งก็ 5,000 6,000 บาท นะพอขายข้าวได้มาเนี่ย ราคาข้าวถูกกำไรก็น้อยลงแต่พอเรามาทำเกษตรอินทรีย์นะฮะผลผลิตอาจจะได้เดิมได้น้อยกว่าเดิมเนี่ยสักนิดนึง แต่พอเรามาบวกลบคูณหารดูเนี่ยเราได้กำไรมากกว่าซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงจุดนี้กัน พอเราทำนาเนี่ยเกษตรกรทำนาเนี่ย ก็คิดอย่างเดียวว่าต้องให้ผลผลิตเนี่ยมากที่สุดแต่ไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนที่เราลงไปนะครับ
โดยรอบๆแปลงนายังปลูกต้นกล้วย ต้นมะพร้าว และต้นมะรุมไว้ นอกจากเป็นกำแพงธรรมชาติกั้นสารเคมีจากนาแปลงอื่นแล้ว ยังมีรายได้จากผลผลิตเหล่านี้ด้วย อีกทั้งยังใช้ธรรมชาติในการกำจัดศัตรูพืชของข้าว โดยการเลี้ยงเป็ดแบบเปิดอีก 300 ตัว เมื่อต้นข้าวแข็งแรงแล้วจะปล่อยเป็ดลงเล่นน้ำในนา เพื่อให้เป็ดไปคุ้ยเขี่ยกินหอยเชอรี่ ซึ่งเป็นศัตรูของข้าว ส่วนไข่เป็ดยังนำไปขายได้อีกด้วยทั้งนี้การทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ช่วยลดต้นทุนการผลิตได้จริง เพียงแต่เกษตรกรต้องเริ่มที่จะเปลี่ยนวิธีการผลิต ซึ่งวรวุฒิบอกว่ากว่าจะมีวันนี้ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะจนประสบความสำเร็จ และได้ทำแปลงนาสาธิตขึ้น เพื่อเผยแพร่ความรู้เหล่านี้ให้กับเกษตรกรรายอื่นทั่วประเทศ ที่ต้องการจะหันมาทำนาอินทรีย์แบบตนเข้ามาศึกษาและเรียนรู้อย่างถูกวิธี ซึ่งจะทำให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนสถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN24 รายงาน